ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้สไตล์เอื้อยหล้าสิพามากินเมี่ยงหอยแครงกับปลาทับทิมย่างจ้ะพี่น้องจ๋า มาพบกับน้องหมูแดงนำจ้ะ น้องหมูแดงยังมาเข้ากล้องจ้ะ สวัสดีค่ะ อันบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ กินเลยจ้ะ มา สิพาน้องหมูแดงสิพากิน อันเมี่ยงหอยแครงจ้ะกับปลาทับทิม มาจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้ม เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง เนี่ย น้ำจิ้มสูตรเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ เว้าหลายยายห่าง หิวข้าวแล้วพี่น้อง มาเลยจ้ะ ผักไอ้หอมป่นส่งมาจากประเทศลาวเลยจ้ะพี่น้อง น้องตู้สาวลาวส่งมาให้ น้องตู้ไปเอาจ้ะ น้องสาวสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ เสื้อก็มาจากอันพี่สาวเลยจ้ะ เอื้อยแพรวาพาแซ่บจ้ะ ส่งมาให้ งามๆจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ มาจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง สิต่อยตาลูกแล้วบัดทีนี้ อ่ะ ใส่ทั้งสองอย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เอา มาเด้อจ้ะ กินนำสไตล์เอื้อยหล้าเด้อ อื้อหือ แซ่บ แซ่บบ่พี่น้อง อื้อหือ แซ่บบ่ลูกล่ะ
แซ่บ
อื้อหือ บอกผู้ชมเลยติล่ะว่าแซ่บบ่ลูก
แซ่บจ้ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมูแดงเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ น้องก็อยากเข้ากล้องนำจ้ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ใส่ผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักหลายขนาดเด้อ เอาเลยน้องมดแดง แซ่บๆเนาะลูกเนาะ สองคนจ้ะ สองคน น้องมดแดง เด้อพี่น้องเด้อ จะกินให้เบิ่ง ที่น้องหมูแดงสูงกว่าแม่เพิ่นนั่งเก้าอี้เนาะจ้ะเนาะ สไตล์เวลานั่งกับพื้นจ้า แซ่บอีหลีเนาะลูกเนาะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บจ้ะ
น้องหมูแดงมักหอยแครงจ้ะพี่น้อง สไตล์เอื้อยหล้าก็ได้ออกไปซื้อจ้ะ บอกแม่ แม่จ๋าซื้อหอยแครงให้น้องกินแน่จ้ะ หนูกินแน่ หนูอยากกิน มื้อนี้สไตล์เอื้อยหล้าย่างตลาดนัดเขาฉกรรจ์ สไตล์เอื้อยหล้าเห็นก็ได้ซื้อมาให้ลูกเนาะ แม่ก็เลยได้กินนำเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ปลาทับทิมเด้เนี่ยพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ ปลาทับทิมย่าง เอาแขนเสื้อขึ้นให้ลูก มาจ้ะพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินคำน้อยมันบ่แซ่บจ้ะ คำใหญ่ๆ ผักหลายๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งน้องหมูแดงเพิ่นมักมักเด้อพี่น้อง หอยแครงจ้ะ มาได้อจ้ะ แซ่บอีหลี สุดยอดเด้อพี่น้อง แซ่บ มาเลยจ้ะ ครับ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินในสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้าเด้อ ผักก็แซ่บแซ่บ หอยแครงพี่น้อง แซ่บ ลูกสาวว่า เอาอีกจักคำเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ เดี๋ยวจะพาบุกอีกคำหนึ่ง กินแซ่บๆเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย น้องหมูแดงแซ่บหลาย อ่ะ พี่น้อง ครับ มาจ้ะมา ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหมูแดงกับสไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้ะเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ